สวัสดีค่ะคุณผู้แชร์วันนี้นะคะ เราก็จะมา ตีบวก skill กันนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมตีบวก skill คูณ2เข้ามานะคะ วันนี้นะคะก็จะมาตีบวก skill ขึ้นบวก9นะคะคุณผู้แชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า จะขึ้นบวก9ไหมนะคะ วันนี้ก็คือเตรียมกันแตกมา236ใบนะคะคุณผู้แชมวันนี้ก็คือจะตีบวก EC นะคะ ให้เป็นบวก9นะคะคุณผู้แชมไปกันเลยค่ะ จะติดไหมนะคะ หรือว่าจะ ใช้ทั้งหมดกี่ใบนะคะวันนี้ คุณผู้แชมว่าจะติดไหม อ๋อ มันเป็น energy บังอ่ะคุณผู้แชมมันเลยไม่เห็นนะ อ๋อ มันกด enter ได้ ติดให้หน่อยสิ อ๋อย หมวก9คุณผู้แชม ผ่านไปแล้วนะคะ7ใบ ทำไมเงียบจัง โอ้ยคุณผู้แชม ฉันจะโดนเพื่อนด่าไหมนี่ถ้าไม่ติด เดี๋ยวเราแกล้งสลับนะคุณผู้แชมลอง สลับ skill นี้ก่อน หลอกล่อมันก่อนเนาะ ล่อมาสัก2ใบคุณผู้แชม ติดไหม มา ติดตอนนี้แหละ ว้ายคุณผู้แชมติดแล้วนะคะคุณผู้แชม โอเค อุ๊ยทำไมคลิปมันจะสั้นจังคุณผู้แชม เมื่อกี้เรา มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคุณผู้แชม236ใบใช่ไหม เราใช้ไปทั้งหมด15ใบคุณผู้แชมก็คือได้ E บวก9มาแล้วนะคะคุณผู้แชม อุ๊ยทำไมคลิปสั้นจัง เดี๋ยวเราลองบวกเล่นนะคะคุณผู้แชมว่าจะขึ้นบวก8ไหมนะคะ ลองเนาะคุณผู้แชม ถ้าด่าเพื่อนไม่น่าด่าหรอกมั้ง พอได้บวก9อยู่เนาะคุณผู้แชมไปกันค่ะ ลองหาบวก8สักหน่อย เอาสัก10ใบนะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าไม่ติดเดี๋ยวพอนะคุณผู้ชมเดี๋ยวโดนเพื่อนด่านะคะ โอ้ยติดให้ฉันหน่อยสิ ขอขึ้นบวก8ก็ได้ ว้ายคุณผู้ชม ติดบวก8แล้วคุณผู้ชมก็คือ E ติดบวก9นะคะ แล้วก็ B บนติดบวก8นะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้236ใบนะคะ ตอนนี้เหลือ217ใบนะคะคุณผู้ชมก็ หมดไปประมาณทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ19ใบใช่ไหม19ใบบวก17เป็น36คุณผู้ชม โอเคค่ะ ก็ถือว่าวันนี้ก็คือ บวกติดง่ายอยู่นะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ